สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ มาพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ น้ำพามาเข้าครัวอีกแล้วค่ะวันนี้มีเมนูมานำเสนอเพื่อนๆ เป็นข้าวผัดเนื้อเทียมนะคะ หรือว่า plant-based ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำเนื้อเทียมก่อนนะคะ เนื้อเทียมหรือว่า Plant-Based beef นะคะ ก็คือเนื้อที่ทำมาจากพืชค่ะ เขาจะเอาโปรตีนจากพืชมาทำให้มีลักษณะและรสชาติคล้ายๆเนื้อจริงๆเลยค่ะ วันนี้คิดอยากจะกินข้าวผัดเหมือนที่ร้านอาหารตามสั่งที่เมืองไทยนะคะ ที่เขาใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่หอมใหญ่คะน้านะคะ แต่ว่าไม่มีคะน้าก็เลยใช้บรอกโคลีแทนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ล้างทุกอย่างให้สะอาดแล้วก็หั่นทุกอย่างให้พอดีคำนะคะ เพิ่มไข่สักหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็กระเทียมสับสักสองกีบค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เนื้อเทียมนางเอกของเรา เตรียมข้าวสวยสักหนึ่งถ้วยนะคะ ตั้งกระทะไฟกลางแล้วใส่น้ำมันลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเอากระเทียมลงไปเจียวนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ เจียวทั้งสองอย่างให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ หลังจากที่กระเทียมแล้วก็หอมใหญ่สุกได้ที่นะคะ ก็ใส่เนื้อเทียมลงไปเลยค่ะ เมื่อเนื้อเทียมเริ่มสุกก็ตอกไข่ลงไปค่ะ พอไข่เริ่มจะเซ็ตตัวก็เอาผักที่เราเตรียมไว้บรอกโคลีแล้วก็มะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ เมื่อทุกอย่างเริ่มสุกก็ใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากที่คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างได้ที่แล้ว เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ ทำพริกน้ำปลาเข้าไปเพิ่มรสชาตินี้ก็อร่อยเด็ดเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหน่อยบีบมะนาวหั่นพริกหั่นกระเทียมนี่แซ่บเลยค่ะ
มีเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็ถามน้ำฝนมาว่า เอ๊ะน้ำน้ำฝนเลิกทานเนื้อแล้วเหรอ เออจริงๆก็ไม่ได้เลิกทานนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนื้อมันแพงค่ะ ก็เลยหันมาทานเนื้อเทียมแทน
รสชาติใช้ได้เลยล่ะค่ะ ข้าวผัดเนื้อเทียมของเรา รวมทั้งหน้าตาก็ใช้ได้ด้วยนะคะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำทานดูได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า มาลองติดตามดูค่ะว่าน้ำฝนจะเอาเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ